It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 648 กับผม อาร์ม สุขพิชัย คณะช่างครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่ามีคนกำลังพยายามควบคุมหรือบงการตัวคุณอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนใกล้ตัวของเรา เราเรียกคนกลุ่มนี้ว่า manipulator หรือคนที่ชอบปลุกปั่นบงการ หรือใช้เทคนิคบางอย่างเนี่ยในการปั้นแต่งคำพูด หรือสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะบงการคนอื่น ให้ทำในสิ่งที่ตัวเขาต้องการ ซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะแผ่อิทธิพลด้านลบของตัวเขาเองไปสู่คนอื่นๆในองค์กร แล้วก็เป็นภัยอย่างยิ่งเลยสำหรับองค์กรที่ส่งเสริมในเรื่องของความรู้สึกปลอดภัยทางจิตใจ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะหยิบ 8 เทคนิคที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับจอมควบคุม จอมบงการเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องออกแรง โต้เถียง หรือว่าตอบโต้ให้เหนื่อยใจเลยครับ เพราะเราจะใช้เทคนิคที่ไม่พูดเลยสักคำตามหลักจิตวิทยา ทั้ง 8 เทคนิคมีอะไรบ้าง มา เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ เทคนิคที่ 1 ใช้ภาษากายที่ไม่ตอบสนอง ภาษากายเนี่ยสื่อสารได้มากกว่าคำพูดเลยนะครับ จอมบงการทั้งหลายเนี่ยเขามักจะพยายามแสวงหาปฏิกิริยาตอบสนองจากตัวคุณ ถ้าคุณไม่ให้อารมณ์กับพวกเขา พวกเขาก็จะหมดพลังฮะ ในสภาพแวดล้อมขององค์กรเนี่ยการควบคุมภาษากายของตัวเราเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้น การรักษาสายตาให้นิ่ง สงบและไม่มีท่าทีที่หวั่นไหว ผมถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยในการที่เราจะรักษาความเป็นมืออาชีพของตัวเราครับ ดังนั้นเวลาที่คุณเจอกับคนที่เป็นจอมบงการเนี่ยลองฝึกการใช้ภาษากายที่เป็นกลางฮะ ไม่ว่าจะเป็นการยืนตัวตรง ไม่เขย่าแขนหรือขาไปมา แล้วก็พยายามรักษาท่าทีที่ผ่อนคลาย ท่าทางภาษากายเหล่านี้แหละฮะ จะช่วยลดโอกาสที่คุณจะถูกเหล่า manipulator เนี่ยใช้ปฏิกิริยาของตัวคุณมาเป็นข้อได้เปรียบในการโจมตีครับ เทคนิคที่ 2 ใช้พลังของความเงียบ บางครั้งความเงียบ ก็เป็นคำตอบที่ทรงพลังที่สุดครับ ลองคิดดูฮะ ถ้าคุณไม่พูดอะไรเลย คนที่พยายามจะควบคุมคุณเนี่ย เขาก็จะไม่มีอะไรให้เขามาเล่นต่อครับ หรือบางครั้งเขาอาจจะสับสนแล้วก็ล้มเลิกความพยายามไปเองครับ นอกจากนั้นความเงียบก็ยังช่วยให้ตัวคุณเนี่ยมีเวลาในการประเมินสถานการณ์ ในขณะเดียวกันความเงียบของตัวเราเนี่ยก็เป็นเหมือนการส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายได้พิจารณาคำพูด พิจารณาการกระทำของตัวเขาเองด้วยเช่นกันครับ เทคนิคที่ 3 ควบคุมลมหายใจ สิ่งหนึ่งที่เหล่าจอมบงการหรือจอมควบคุมเขาพยายามจะกระทำเลยก็คือ กระตุ้นให้คุณร้อนหรือของขึ้นครับ แต่ถ้าเราสามารถควบคุมลมหายใจเราได้ รักษาความสงบเราได้ นั่นแหละฮะคืออาวุธที่คุณจะไปต่อสู้กับเหล่าจอมควบคุมครับ ในวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งเนี่ย การจัดการอารมณ์ การจัดการความเครียดของตัวเองผ่านเทคนิคการหายใจเนี่ยสามารถช่วยให้เกิดบรรยากาศของการทำงานที่สงบแล้วก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะฮะ เทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆเลยก็คือ การที่ฝึกหายใจลึกๆเข้าทางจมูก แล้วก็ค้างไว้สัก 2-3 วินาที แล้วก็ปล่อยลมออกทางปาก ยาวๆ ให้ยาวมากกว่าที่เราสูดลมหายใจเข้าไปนะครับ เทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันช่วยผมไว้มากเลยในการรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้า และอีกประโยชน์หนึ่งก็คือยังช่วยให้ตัวเราเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่เผลอแสดงพฤติกรรมทางลบออกไปโดยไม่จำเป็นครับ เทคนิคที่ 4 แสดงสีหน้าที่เป็นกลาง ใบหน้าคือหน้าต่างของอารมณ์ ถ้าเราเผลอแสดงสีหน้าที่เผยให้เห็นว่าอุ๊ยคุณกำลังของขึ้นกำลังเครียดหรือกำลังจะเริ่มโมโหแล้วเนี่ย คนที่เขาพยายามจะควบคุมคุณ เขาก็จะใช้จุดอ่อนตรงนี้แหละครับ มาโจมตีคุณได้ แต่ถ้าคุณพยายามรักษาสีหน้าของตัวเองให้ดูสงบ นิ่ง พวกเขาก็จะเดาไม่ออกครับ ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ และนั่นแหละฮะคือข้อได้เปรียบของตัวคุณ เทคนิคที่ 5 เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อไหมครับว่าคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย เขาจะไม่ตกเป็นเหยื่อของการควบคุมจากใครโดยง่ายๆ คุณไม่จำเป็นต้องใช้เสียงที่ดังหรือการโต้เถียงกลับไป แค่คุณมีความมั่นใจในจุดยืนของตัวคุณ แล้วก็แสดงออกถึงความมั่นใจนั้น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การสื่อสารทางสายตา การนิ่งสงบ ความเชื่อมั่นในตัวของคุณเนี่ยแหละครับ ที่จะช่วยให้องค์กรเกิดบรรยากาศของความเป็นมืออาชีพ และก็ช่วยลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ เทคนิคที่ 6 ฝึกสติและสมาธิ การฝึกสติมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะมันจะช่วยให้ตัวเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันและก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีเหตุมีผล ซึ่งสิ่งที่จอมบงการจอมควบคุมทั้งหลายเขาชอบมากที่สุดเลยคือภาวะที่เราขาดสติเนี่ยแหละฮะ เขาจะใช้โอกาสนี้เข้ามามีอิทธิพลเหนือตัวเรา แต่หากเราเป็นคนที่มีสติอยู่เสมอ เราจะสามารถรับมือและก็เลือกวิธีที่ตอบสนองได้อย่างไม่รีบร้อนจนเกินไป และก็ตอบสนองได้อย่างมีเหตุและมีผล ดังนั้นองค์กรที่พยายามสนับสนุนเรื่องของการฝึกสติให้เกิดขึ้นภายในองค์กรเนี่ย เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยครับว่าเขาจะมีพนักงานที่สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดี และก็มีพนักงานที่สามารถรักษาความสงบของตัวเขาเองในสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้อย่างดีมากครับ เทคนิคที่ 7 กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน บางครั้งก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ ที่คุณจะต้องแสดงให้คนอื่นเขารู้ว่าตอนนี้คุณกำลังข้ามเส้นแดนของฉันอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน ถ้าคุณยืนหยัดในขอบเขตของตัวคุณเอง คนอื่นเขาก็จะรับรู้ครับว่าคุณไม่ใช่คนที่ควบคุมได้ง่ายๆ เทคนิคที่ 8 มีเมตตาต่อตัวเอง บางครั้งคนที่พยายามควบคุมเรา เขาอาจจะใช้จุดอ่อนของเรามาเล่นงานตัวเราครับ ถ้าเรารู้จักที่จะให้กำลังใจตัวเอง ให้อภัยตัวเอง และเข้าใจว่าคนเราก็ย่อมผิดพลาดกันได้ เราจะเกิดการยอมรับในตัวเองมากขึ้นครับ และเราก็จะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกผิด หรือปล่อยให้คำพูดของคนอื่นเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลต่อตัวเราได้ฮะ ดังนั้นวัฒนธรรมองค์กรที่พยายามส่งเสริมในเรื่องของความมีเมตตาต่อตัวเอง ก็มักจะมีบรรยากาศของการทำงานที่ดีไปด้วยครับ เดินทางมาสู่บทสรุปส่งท้ายแล้วนะครับ บางครั้งพลังมันไม่ได้มาจากการพูดเพียงอย่างเดียวฮะ แต่มันอาจจะมาจากการที่เราเลือกที่จะไม่โต้ตอบ ควบคุมตัวเองให้มั่นคง ไม่แสดงอารมณ์ทางลบออกไป แล้วก็ยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง แค่นี้เราก็จะมีอิทธิพลเหนือคนที่อยากจะมาควบคุมเราได้ และคนที่พยายามจะควบคุมเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ล่าถอยออกไปเองครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วพอดีเลยครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรยังไงก็เกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.